เมื่อพูดถึงจังหวัดยะลาสินค้า จี ไอ ซึ่งเป็นสินค้าประจำถิ่นก็คือกล้วยหินนั่นเองนะคะ
อืม
เกษตรกรที่จังหวัดยะลาจัดวันรณรงค์ขยายพื้นที่ปลูกกล้วยหิน พืชอัตลักษณ์ประจำถิ่นเพื่อสร้างความเชื่อมั่นแก่เกษตรกรค่ะ กล้วยหินนะคะเป็นพืชอัตลักษณ์ประจำถิ่นของจังหวัดยะลาจดทะเบียนสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ รวมถึงยังเป็นพืชเศรษฐกิจสำคัญ สามารถนำไปแปรรูปได้หลากหลาย สร้างรายได้ให้กับเกษตรกรจังหวัดยะลาเป็นจำนวนมาก ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เกษตรกรผู้ปลูกกล้วยหินในพื้นที่จังหวัดยะลาได้เผชิญกับโรคเหี่ยวในกล้วยหินทำให้การปลูกกล้วยหินนั้นมีผลผลิตมีจำนวนไม่มาก เพื่อเป็นการส่งเสริมและประชาสัมพันธ์กระตุ้นให้เกษตรกรเกิดความสนใจในการขยายพื้นที่ปลูกกล้วยหินเพิ่มมากขึ้น ตลอดจนเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ พร้อมนำความรู้ทางวิชาการไปจัดการพื้นที่ปลูกกล้วยหินให้สามารถเพิ่มผลผลิตให้สูงขึ้น เมื่อวานนี้นะคะ ทางด้านสำนักงานเกษตรจังหวัดยะลาจึงได้จัดงานวันรณรงค์การขยายพื้นที่ปลูกกล้วยหินจังหวัดยะลา พืชอัตลักษณ์กล้วยหิน จี ไอ ขึ้น โดยมีนายสุพจน์ รอดเรืองณหนองคาย ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเป็นประธานเปิดงาน พร้อมมอบหน่อพันธุ์กล้วยหินปลอดโรคให้แก่ตัวแทนเกษตรกรด้วย
ส่วนกิจกรรมอื่นๆนะครับมีนิทรรศการให้ความรู้โรคเหี่ยวในกล้วยหิน การจัดการแปลงปลูกกล้วยหินปลอดโรค หก ขั้นตอน และการใช้สารชีวพันธุ์ในการควบคุมป้องกันโรค นอกจากนี้ยังมีการจัดแสดงผลผลิตกล้วยหิน อาหารจากกล้วยหิน กล้วยหินแปรรูปนะครับ ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากผู้ร่วมงานเป็นจำนวนมากนายกัสมันยะมาแลเกษตรจังหวัดยะลานะครับ ก็ได้กล่าวว่างานครั้งนี้เป็นการสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกรว่ากล้วยหินยังเป็นพืช จี ไอ ที่มีความสัมพันธ์กับจังหวัดยะลา แม้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด จะมีโรคเหี่ยวในกล้วยหิน ทำให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ มีผลผลิตต่ำสุดอยู่ที่ สามร้อยสามสิบ กิโลต่อไร่ แต่จังหวัดก็ได้มีการส่งเสริมแนวทางการป้องกันโรค ทำให้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก พื้นที่การเหี่ยวในกล้วยหินลดลง พื้นที่ปลูกเพิ่มขึ้นเป็น สองพันเจ็ดร้อย กว่าไร่นะครับ อย่างไรก็ตามถ้าเรามีการดูแลกล้วยหินเป็นอย่างดี ฝากถึงเกษตรกรนะครับ มีการบำรุงรักษาต้นที่ไม่ให้ต้นเนี่ยเป็นโรคให้กอของกล้วยเนี่ยสมบูรณ์ มีการตัดปลีกล้วยในระยะตีนเต่า ก็จะทำให้เกษตรกรมีผลผลิตที่เพิ่มขึ้น อย่างปีนี้เองมีผลผลิตเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งพันสี่ร้อย กว่าไร่นะครับ ก็อยากที่จะสร้างความมั่นใจให้กับพี่น้องเกษตรกร ถ้าเราดูแลกล้วยหินเป็นอย่างดี ผลผลิตก็ไม่ได้น้อยลงมาก ส่วนการตลาดนั้นมั่นใจครับ ว่าสดใสเพราะผู้คนยังนิยมเป็นจำนวนมาก ทั้งเอาไปรับประทานสด เอาไปเลี้ยงนก แล้วก็ทำเป็นผลิตภัณฑ์แปรรูปต่างๆด้วยครับ